เอาเลยครับ เคยดูแต่ฟุตบอลสไตล์อิตาลีใช่ไหม มาดูตะกร้อสไตล์อิตาลีบ้างครับ นี่เลยครับ ถ้ายุโรปมาเล่นเซปักตะกร้อก็จะประมาณนี้เลยครับ ในเซปักตะกร้อคิงส์คัพครับ ที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชครับทุกคนครับ อิตาเลียนี่ครับผม ประเทศอิตาลีนี่ครับนี่ เจอกันกับโปแลนด์ครับ โอ้โห ดูครับหนุ่มอิตาลีครับ เรามีนักกีฬาไว้ผมยาวอย่างนี้ไหม เท่ดีเหมือนกันนะผมว่า มาดูครับ มาดูครับเกมเสิร์ฟครับ สิบสามสิบสองครับ นี่ไง แปรล่างข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะ เหลี่ยมนี้นะ <laughs> ลาเล่นลาเล่นลาเล่น thirteen all สิบสามเท่าครับ เปิดครับ ยกเข้ามาลูกนี้แล้ว มาดิครับ มาดิครับ พักอกด้วยเป็นไง คลาสสิก คลาสสิก ใจเย็นพี่หลวง เอาเลยครับ point โปแลนด์ครับ ต้องการแต้มเดียวครับโปแลนด์ thirteen fourteen โอ้โห วางไปยาวๆพักอกด้วย เป็นไง โอ้ เสียใจมากครับ ลูกนี้น้าเขาพักอกแล้วมันไม่อยู่ครับเอาเลยครับ fourteen อ๋อโอ้ของแท้เปิดยกขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับ ยังไงครับ สิบสี่เท่าครับ ดิวสามคะแนนเปลี่ยนจังหวะยอดแทงเข่าแทงเข่าขุนเข่าเอ้ย โอ้ขุนเข่าโอ้ขุนเข่าแรงน้ำใจจากอิตาลีครับตัวนี้แบ็กตัวหวังผลครับมาครับ มาครับพักอก เฮ้ย เหนียวอยู่ เหนียวอยู่ เฮ้ย มีส้น แก้ไขข้ามมา โอ้ เรียบร้อยดีครับ สิบห้าเท่าครับ เปิดไปแล้ว เฮ้ย เกี่ยว โปแลนด์ก็เหนียวอ่ะ เฮ้ย เกี่ยวส้น โอ้โห เอาเลยครับ โปแลนด์ครับ ขึ้นแท่นมาแล้วครับ สิบหกต่อสิบห้าครับ
เบอร์สามนั้นฮาแลนด์นะ
เออร์ลิง บาวฮาแลนด์โอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟนอกวงกลมครับ เฮ้ย ยังอยู่ไหมล่ะ ยังอยู่ไหมล่ะ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ ตะกร้อสไตล์เดลี่ มาดิ มาดิ หัวระเบิดลูกนี้เบอร์เก้าอ่ะ ต้องการเป็นแค่แต้มเดียวทั้งสองทีมครับ sixteen all เฮ้ย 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 ดูดิครับ เขามาในนามทีมชาติอ่ะเขาเล่นได้แบบเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะเล่นได้แค่นี้เขาเล่นในศักยภาพของเขาเขาดีใจขนาดไหนทุกคนดูดิครับน่ารักมากครับ ยินดีกับพี่ทั้งสองทีมด้วยครับ